ข้างหน้านี่ ไม่อยู่ โอ้ หนทางโหดเกิน จนได้เอา อันนี้ใส่โน่น เขาจะปลุกเพื่อนหน่อยๆไว้ เชียงหน้าหน่อยๆไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง โอ้ ทีมงานเขาก็ กำลัง ไปเก็บผักน้ำมาเนาะ ป้าตัวมีแต่หยอดงามๆใหญ่ๆคักอีหลีอันนี้
กำหนึ่ง กำจาง
กราบสบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งซ้ายฝั่งขวาและอยู่ต่างประเทศเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าบ่าวอาทิตย์สิพา เข้าป่าเข้าดงเนาะตอนนี้เนาะ พี่น้องเนาะ นี่ ขี่รถไถเข้าไปไปนำกันทีมงานเฮามีอยู่หาคนเนาะหาคนเทิงบ่าวอาทิตย์เนาะ เออ หนทางจะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ เขาดงเขาดง ไป หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง ไป ใส่เบ็ด ใส่หม้องเนาะ เอ่อ หาปูหาปลาหานกหาหนูนี่แหละ ประเภทนี่แหละเนาะ ไป ไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าสิเป็นจังไดบรรยากาศเนาะ โอ้หนทาง โหดเกินหนทาง ปลาตัว มาเลยเปะปะเลย บรรยากาศพี่น้อง ปลาตัว บรรยากาศคักหลายบรรยากาศนี่ เป็นตะเย็นหมื่น โอ้ <laughs> ข้างหน้าเฮงกระเต็กเนาะ ข้างหน้าเฮงกระเต็กเนาะพี่น้องมึงข้างหน้านี่ ไม่เยอะ เอาลุยลุยลุย
ลูกกับข้าว บวย
ลงก่อนวะติ อ๋อรถคันนี้จุด ขึ้นบ่ได้เลยเนาะจุดค่าเลยจุดจอดปลาไว้นี่ โอ้ คนทะ ปลาตัว หัวยังสิเป็นตะยานแท้สั่นดึดๆๆเลย โอ้ โห ติ้งเลยขัวนี่
ต้องพาลุยครับ
โอ้ หนทางโหดเกิน จนได้เอา อันนี้ใส่โหน <laughs> สายลุยสายลุย
ดูคนเนี่ยเดี๋ยวค่ะ
โอ้หนทางพี่น้อง โหดเกินตัวนี้ โหดอีตัวนี้ ขึ้นยากขนาดนั้นนี่ อ๋อตัว นี่ มองนี่รถไถเขาสิขึ้นได้บ่ โอ้ได้เฉย ถือว่าคักคักคัก เนาะ ด้านนี้เป็นด้านหินที่โอ้คักอีหลีพี่น้องใหญ่อีหลีงามอีหลีผู้ นี่เนาะ แต่อยู่ในนี้จะมี หมู่บ้านเขาจะมาปลูกไว้ เขาจะมาปลูกอยู่สำหรับไว้ ยามฝนเนาะ ไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เอางัวเอาควายออกมาอยู่ดงพี่เนาะมาอยู่ด้านพี่ มันจะ สะดวกสบายกว่าเนาะ เขาจะปลูกเพื่อนหน่อยๆไว้ เชียงหน้าหน่อยๆไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง โอ้ คักเนาะ โอ้ เราจะผ่านด้านนี้ไปเนาะ เราจะผ่านด้านนี้ไปเลยไปไปอีกบ่ไกลไปได้เนาะ <laughs> ในที่สุดเท่ากับมาหอดจุดพักกันเนาะพี่น้องเนาะ จุดพักเศร้า เราจะพักเศร้าอยู่จุดนี้เนาะบัดนี้เนาะเราบ่ได้ไปต่อเนาะ เราจะหาแถวห้วยแถวห้องไงเนาะ หาอยู่หากินเนาะ นี่ มอดในเต้คันเร่งน่ะรถเร่งเลยอยู่เออ
อยากออกเหือออกแห้ง
โอ้ย แห้งเมื่อยแห้งกันเพี้ยแห้งเฮ็ดแห้งบ่ได้บ่ได้ เอามาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะจุดพักเช้าเฮา บัดนี้เฮาก็สิแบ่งกันเฮ็ดหน้าที่ ไป หาอยู่หากินเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ นำก็ได้ นี่ แถวนี้เนาะ นี่ธรรมศาสตร์เฮา เฮาสิใส่หม้องแล้วก็ใส่เบ็ดนำเนาะ อืมแล้วก็ มีท้ายหลาก็ไปหลานำเนาะจักหน่อยเนาะ พอได้ มาป่นมาแจว นี่ เอาตอนนี้ทีมงานเฮาก็ กำลัง ไปเก็บผักน้ำมาเนาะ ป้าตัวมีแต่ยอดงามๆใหญ่ๆคักอีหลีอันนี้
กำหนึ่ง กำจาง
โอ้ ได้แล้วได้แล้ว
อาหารอาหารอาหารเที่ยง
ลวกลวกลวก เอออาหารบายอาหารบาย
อาหารบ่าย
ให้กินข้าวบายอีกเลยเห็นดิดิในนี่ก็มี มองนะคอยก้างแล้วมองนะ คอยก้างอยู่นี่แต่
มึงลุงเห็นปลาอัน
ลังหนึ่ง
เนี่ยลายอยู่ที่ว่า
ฮะ เออคอยก้างอยู่นี่ มองน้อยเนาะมองใหญ่เขายังบ่ได้สร้างเลยบ่ได้กลาง
เจ้ากลางเจ้ากลางตันเลยบอกพี่
ในผัก ในผักส่วนหนึ่งเพิ่นไปกลางอยู่ คอยก้างเด้ง ก็ในเงานะเราไปเน็บไว้ในเงานะ
โอ้เฮามาอีกแล้ว
คอย คอยไปยังมาตัวนี้
เดี๋ยวก็ฟาดหม้อเหรอ
บ่บ่ ขมลงเลยหมอเขามาหน่อยพวด
จับบ่ได้เด้อ
เลยต้องเปลี่ยน
อืม
เอา ออก
เก็บปินบ่ได้
เออ
เออ อ่ะสบาย
เอาน้ำเติมนะเนี่ยนี่
บ่
บ่เลยบ่
บ่ใช่ก็ได้บ่ใช่ก็ได้
เอาผ้าหมอ
นี่คือกูเกลือ
อัดกึบเลยเนาะ
อืม
นั่นล่ะ
นี่
นี่
อืมจบ
จังเหมาะสมบาดนี้ ใส่หม้อหนึ่งเลยหม้อนี้ก็มาอู้ปลาหม้อนี้
แม่น
กูด้วยนะข้างอยู่ข้างมัน
จับหัวได้ อะไรก็เปิดออกมาซะก่อน
มีหยังแหน่เลยเกลือ
เกลือนัว บวงมีเนาะเนาะ
บวง
บ่มาบ่ครบ
ผมบ่พาก็ได้บวง
เอาทีนี้เนาะ
บวง ยังยังอยู่ฝุ่นบวงเฮาบ่ได้เอามานำอยู่รถไถ ใส่แบบใดก็ได้บ่ให้มันเข้ม <laughs> มันเข้มแล้วมันเก็บบ่ได้ก่อน
นั่นนะ
<laughs>
น้ำเขาได้บ่มีนะมีน้ำบ่
น้ำ
น้ำมันน้ำใส่น้อยนึงแล้วยังไงนี่
เออเดี๋ยวน้ำเฮาเฮาไหลอยู่นี่น้ำเฮาไหลอยู่
บ่
มันหัวความไปอยู่หันดีอยู่หัน
อยู่นี่ก็ได้นะนี่น้ำ
น้ำประเทศใช่นะน้อยดึงนี่มีบ่น้ำเนี่ย
นี่ได้ยินมันค่อยป้านเลยฮะ
น้ำเฮาไหลอยู่นี่นะนี่บ่เป็นหยังดอกมันสุกเลยก็แล้ว
เออ
น้ำเฮาธรรมชาติอยู่แล้ว
แม่นอยู่นะ
เออ มันสุกเลยก็แล้วดอก อันแหละ
เอาธรรมศาสตร์เนาะ
เออเอาธรรมชาติเลย
น้ำปลอดสารพิษด้วยนี่
น้ำอกบ่อ
ออกบ่ เอาเหือแบบพี่น้ำนี่ เอาบ่ดูเอาเหือแบบพี่น้ำนี่ เอาเหือแบบพี่น้ำ
โอ้ยมีหน้ามีเจาะน้อยหนึ่งแล้วเว้ย
นั่นแหละแต่ว่าเขาว่าเขาคิดที่คอยเนี่ย
เจ้ากินเข้มอย่าเฮ็ดเข้มด้วยเจ้าฮะ
อืม
ใจได้เจ้า
ไม่ยากไม่ยาก พริกใส่น้ำกันนะจะได้ปะ
เอาใส่น้ำกันเลย เนียนๆสิใส่เลยโลด
ใส่โคกกับมือเลยเนาะ
แมน
อ่ะบาดเลยบาดนี่ เปิดไฟแล้วยังยังยังอีกยังอีก
ยายก็จะใส่ยังแน่ได้นี่นี่
ยังตะไคร้ใส่แต่เกลือก็เป็นนัว แต่ตะไคร้ต้องใส่เลย
เกลือก็เป็นนัว
ตะไคร้ก็ได้ได้อะไรอยู่
โอ้ทำบัวใส่ก็ได้อันนี้
มาใส่ป่ะตะไคร้
บัวใส่
อะไรใส่ ใส่ละ ไม่
เกลือเป็นนัวใส่แล้วเนาะ
โอ้ยปลาเลยอีกตัวหนึ่ง
ใส่เลยหลังๆใส่เลย หาอย่างขนาดป้าก็ได้
นี่นะ
สองมันแค่นั้นแหละ สองให้ใหญ่บ่
นี่ของนอกก็มี
น่ายังอยู่เจียว
มาสมหมอ
มาก่อยมือนะ
ที่เจียวมีวะ
บริเฮ็ดเจียวได้นี่ เห็ดไหม
เจียวไหม
มีอยู่บักเพชรปนเนี่ยอยู่หันนะ เพชรปน
พอเก่าแต่พริกดิบมาเลยคิดว่า
แล้วมีถ้วยน้อยอยู่หัน
มันขั้นขึ้นไปดงตัวหนึ่งมีอยู่แล้ว มัน เอาไปตัดเอาไว้อันนั้นก็ได้ไม่ไฟ
มาหนำแดงจะคือเลยครับนี่
มันเห็ดอันนั้น
พอดีมีวิตามินที่เขียวเนี่ย
อืม
กระโหลก โลกเครื่องหมดเลยออกเวิร์ด
โอ้ยมันเละมันบ่แซ่บ
เอาบ่หน้าเดียว
มา
มังนาวก็มีมะขามก็มีสมัคร เฮ็ดแจวบ่นี่
กินใส่ตรงน่ะ
โอ้ยคือเฮ็ด
แบ่งไปดอกหอยเรือบ่หอยเรือแบ่งไป
ซองผ้าแจวนี่
ฮะ
ดอกหอยเรือนี่ว่า
คือซองผ้าแจวนี่
เจียวโอ้มันสองสูตรนะสูตรหนึ่งแบบว่าใส่ปลาแดกนะ
กินได้บ่หอยเรือนี่
อ่ะสูตรหนึ่งแล้วมือคนๆเอาเลย
เออของคนเราเลย
โอ้
จะจะเอาบ่นี่
บ่เอาโลดเจ้า
มันแบ่งไปได้เนาะกินได้เลยเนาะ
กินโลดกินโลด เด้บวงนี่
จะใส่ปิ้งนวดปเตียงยัง
ใส่แล้ว
มื้อนี้เมนูเฮาก็มี
ใส่อะไร
ใส่ร้ายเสียบร้ายเด้
มีลวกผักน้ำเนาะ เออ เอาปลากระป๋องเข้ามาที่นะฮะ อันนี้ถุงยาง มีลวกผักน้ำแล้วก็มีอูปลาเนาะแล้วก็แจ่วอีกสองสูตรเพิ่นว่าแจ่วอีกสองสูตรนี่
ตัวนี้ใส่น้ำลวกฟองน้ำ
อืม
เรือไม่รู้เรือ
อันนั้นสูตรหนึ่งก็ใส่ปลาแดกสูตรนั้น
อืม
เรือนี่ไม่เหรอ
ผู้นี้บ่ใส่ปลาแดกเนาะเพิ่นกินปลาแดกบ่ได้แล้วก็ป๋องปลาหรือปลากระป๋องกระป๋องปลา
ใส่บักหน้าเหรอ หืม
ปลากระป๋องใส่
ดี
มักชีดาได้
มักซิดา
ก็
บอก
โอ้
บอกเราว่าบักหน้า
คือเราบางหน้าอะไรของห้องดี
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยพี่หนุกจอนเป็นหนุกหนุกเนี่ยก็ต้องเสียว่าพี่กระโดดหน้ากันเลยที
ข้าวบายข้าวบายนี่เมนูเฮาเต็มเลย
โอ้เขา
มากินข้าวน้ำกันพ่อแม่พี่น้องอืมจำแจ่วอีกขัดเลย
ไงเนาะ เขาระบายเนาะ
อืม
พอดีหิวว่ะ
เด้ออูปลาเด้อ
อืมมาหอดเนาะบ่ใช่เลยหาหยัง
อืม
เออเก็บน้ำ
ไอ้เจียวว่าคักเนาะเจียวเนาะ
หืม
คักหลายเจียวนี่วะแซ่บแซ่บแซ่บ
เสือซีมือแล้วนะ
อืม
เนี่ยต่อไปสิได้บ้างเลย
มองไปเลยบ่อืมฝนจะตกเอง
ทำมันก็เนาะ
นั่นมันขับบินแล้ว
นี่เขาว่าว่าผู้ได้มือปูดมือในงาน
เอาเลยเด้อลูกเอ้ยวะ
เอาโลดเด้อแต่เดี๋ยวขี้ข้านขี้เขาบ่ล้างมือ <laughs> เอาติดไอ้ลูกมีแต่ลิ้นเขา
มีสอนตัวเนาะเลยมือเนี้ยเอาด้วยลูกลูกเลยมองตาบอกไปลูกมือเนี้ยดูโลบะเอาบะ
เนี่ยเห็นแล้วเมนูละลวกผักน้ำเอามือแรกในกระลวกมืออื่นในกระลวกไปจัก
มีที่มันดิบลายอะไร
ว่าคือหมูป่ะคือแม่งเลย
บ่รู้ดอกใหญ่มองอยู่เพิ่นก็ใหญ่มอง
งานไปใช้
ถึง
เป็นเพิ่ง
ดูดูเลยเหรอโอ้เนี่ยมึงไปกูไปถูกของอีกเนาะเจ้าของนี่ดูแห้งไอ้เหี้ย
ยำแม่ง
เขาจะเต็มมือ
เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็แยกย้ายกันไปเนาะภาคส่วนหนึ่งก็ไปหาเลาะป่าเลาะดงหาเบิงวีแววของสัตว์ป่าเนาะอีกภาคส่วนหนึ่งก็ลงน้ำ <laughs> ลงน้ำใช้เบ็ดใช้หม้องเนาะเออนี่ใช้เบ็ดใช้หม้องเพราะว่าเขาจะแบ่งกันไปแต่ละนาทีเนาะยามมื้อแลงมาเขาจะได้มาร่วมกันหามาร่วมกันไผใดยังใดยังมาร่วมกันเนาะมาเฮ็ดกินนำกันอืมนี่ภายนี้เราก็ใส่เบ็ดปลาพันเหยื่อขี้กระเดือนเลยบ่
เดือนกี่เดือน
โอ้เอาเบิดโตเลยบ่ให้เจ้าใส่
เอาประตูเลย
โอ้มันสิบ่เบิดก่อนบ่แหละมันสิฮอดบ่มื้ออื่นหึ
หอดหอดหอด
อืมฮอดฮอดแล้วอะ
อะไรสิบร้อนมันได้บ่สิบ่บ่ร้อนเร็วดอกของส่ง
บ่ร้อนดอกส่ำหนึ่ง
เพราะว่าใส่ค่าน้ำมันสาเลยถ้าใส่จังซี่ใส่ค่าน้ำมันสา
อืม
เสียไปเนี่ยเสียเสียบจุบเสียบจุบโลด
เสียบแล้วก็แล้วเนาะ
แล้ว
ไปแล้วมีแต่ปลดออกเสียบจุบเสียบจุบเลย
เออ
อืม
มันเสียบค่ามันสา
<coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้จบลงส่ำนี้ก่อนเพราะว่ายาวสมควรแล้วเอาไว้มื้อแลงเนาะมื้อแลงเพิ่นหาแนวอยู่แนวกินมาร่วมโตกันแหละบ่าวอาทิตย์สิถ่ายเป็น อี พี สองอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ถือว่าฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ได้เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวอาทิตย์เนาะและที่สำคัญให้บ่าวอาทิตย์มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะพี่น้องเนาะเออ